สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบนะ จะมาทดสอบ ฮานอยปกติ ที่ถ้าว่ามาทดสอบก็คือมาทดสอบไลฟ์สดนะครับ ไม่ได้ทำนานแล้วระบบมันจะเป็นยังไงวิธีการกลัวลืมนะครับ ก็เลยมาทำนะครับ จะเน้นเล่นๆนะตรงที่ว่าฮานอยเฉพาะกิจนะเอ้ยฮานอยปกตินะพอเวลา6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นนะฮานอยปกตินะ เดี๋ยวจะให้ดูที่ทำไว้ให้ดูก่อนนะ ที่ทำไว้นะครับฮานอยปกติก็เด่น0กับ1นะ0กับ1อ้าวก็ลงไปแล้วจะมาลงอีกทำไมใช่ไหม จะมาเน้นให้กันแล้วกันนะครับ เน้นที่0กับ1นะ4 5 6 7นะครับเราจะมาเน้นตรงไหนดีครับนี่เราก็มาดูกันก่อนนะครับมาดูกันก่อนนะครับ เน้นตัวไหนกันดีใช่ไหม ฮานอยปกตินะครับ ออกเวลา6 โมงเย็นนะ คงไม่มีใครเข้ามาดูเท่าไหร่หรอกเพราะเป็นเสาร์อาทิตย์วันหยุดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาเน้นๆนะครับ เราเน้นที่0กับ1แล้วใช่ไหม ขอฟันกันแล้วกันนะ ฟัน มีคนเข้ามาดูแล้ว1คนนะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะมาเน้นให้นะครับฮานอยปกตินะฮานอยเดียวนะครับ วันหลังค่อยว่ากันใหม่นะครับ ถ้าเกิดมันเดินดีนะ ว่ามันเน้นที่0กับ1จริงไหมเรามาดูกันเพื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูนะ เน้นที่0กับ1รู้สึกว่าจะเป็น0กับ1จริงๆนะมาคำนวณอีกรอบก็ได้โอเคได้0กับ1ความจริงมันได้9ได้0ได้1ละ ประมาณนี้นะครับได้9ได้0ได้1นะครับ คู่กับอะไรเดี๋ยวมาเน้นๆกันนะครับ ประมาณนี้นะ ฮานอยปกตินะครับ มีใครเล่นหรือเปล่าฮานอยปกติ มีใครลงไหมฮานอยปกติ หรือใครอยากจะให้ทำอะไรก็ ฮานอยอะไรก็วันหลัง จะทำให้ดูนะครับเน้นที่0กับ1นะ เน้นตัวเดียวกันกับที่ให้ดูแรกๆนั่นแหละฮานอยปกติ0กับ1 0กับ1สักครู่นะครับ0กับ1นะ0กับ1นะครับ ตรงกันกับที่ให้ดูแรกๆนะตรงกับที่ลงให้นะก็คือชัวร์ว่างั้นแต่0กับ1ก็ถือว่ามั่นใจแล้วนะครับ0กับ1คู่กับอะไรคะนี่ ตอนแรกก็เน้นที่04 05 06นะ14 15 16นะ ก็ราวนี้นะครับ พอเน้นที่0 0 0 2 0 3 0 4นะ02 03 04แล้วกันนะครับ02 03 04นะครับหลักศูนย์นะ02 03 04นะครับ02 03 04นะ ก็ซื้อกลับกันไหม ถ้าศูนย์มาว่างั้นเดี๋ยวนะครับดูก่อนว่าจะฟันธงตัวไหน ฟันธงตัวไหนดี ฟันธงที่หนึ่งนะ ฟันธงที่หนึ่งนะครับ หนึ่งก็ขอเป็นที่1 1 2นะครับ10นะ10ด้วยนะ1 3 1 3นะครับ10 12 13นะครับ11ด้วยนะ กันไว้กันแล้วกันนะครับ เน้นที่12 12ฮานอยปกตินะครับออก6 โมงเย็นนะ ขอเน้นที่12 10 13นะครับ นะครับมองเห็นไหม10 12 13นะครับตามนี้นะ11กันไว้ด้วยนะ ขอฟันที่1กันแล้วกันนะครับฮานอยปกตินะ ประมาณนี้อันนี้ทดสอบลงถ่ายทอดสดดูกลัวลืมระบบนะครับประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ทดสอบดูนะครับ สำหรับท่านใดที่จะให้ลงเลขอะไรถ่ายทอดสดหรืออะไรเงี้ยกรณีพิเศษก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับคอมเมนต์มาด้วยนะ คอมเมนต์มาด้วยก็แล้วกันว่า อาจารย์ทำอันนี้ให้ดูหน่อยทำอันนี้ให้ดูหน่อยก็ ว่าไปก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ ครับ โอ เคนะครับ12 10 13 11นะครับพอเห็นไหม12 13 11เน้นที่1ถ้ารูดก็รูดที่1แล้วกันนะครับ0เป็นตัวรองนะ9ก็สวยเหมือนกันแต่ไม่อยากจะพูดถึงเพราะมันจะทำให้เฉ901นะครับเน้นที่901ก็เน้นที่1นะครับประมาณนี้นะครับใคร ก็จัดไป ฮานอยก็คือเวียดนามนะครับเวียดนามปกตินะครับอันนี้จะลงคลิปเดียวนะลงคลิปเดียวที่เหลือนอกนั้นก็ ธรรมดาธรรมดาอันนี้เป็นพิเศษก็แล้วกันนะครับกรณีพิเศษแล้วกันนะครับ0กับ1เน้นที่0ฮานอย เอา ปกติออก6 โมงเย็นนะออก6 โมงเย็นนะครับ ปกติก็ลงไว้ที่ตรงนี้มันก็ตรงกันนะ มา เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตรงกันเลยฮานอยปกตินะครับ0กับ1แต่อันนี้เน้นที่0นะอาจารย์เปลี่ยนใจเป็นขอเน้นที่1กันแล้วกันนะใครชอบก็จัดไป ในนี้มันก็จะมี04 05 06 01ด้วยนะครับ14 15 16นะครับประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ6 โมงเย็นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปิดตรงไหนล่ะ